ชีวิตของผู้คนเรานั้น ย่อมหลีกหนีไม่พ้นจากความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ นานา บางครั้งก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ผ่านไปได้โดยง่าย แต่บางคราว อุปสรรคเหล่านั้นกลับใหญ่หลวงนัก จนดูเหมือนจะไร้ทางออก ก่อให้เกิดความทุกข์ระทม ความกังวลใจ และความสิ้นหวัง ในช่วงเวลาเช่นนั้นเอง ที่จิตใจของเราต้องการที่พึ่งพิง ต้องการหลักยึดเหนี่ยว เพื่อนำทางให้ก้าวผ่านพ้นความยากลำบากเหล่านั้นไปให้ได้ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเปรียบเสมือนแสงประทีปส่องนำทาง ให้ชีวิตของเราเข้มแข็ง สงบสุข และพบกับความสุขที่แท้จริงได้ แม้ท่ามกลางพายุแห่งปัญหา ในการก้าวผ่านทุกอุปสรรค สิ่งสำคัญประการแรกที่เราควรทำความเข้าใจ คือการหยั่งรู้ถึงธรรมชาติของสรรพสิ่ง ซึ่งหลักธรรมพื้นฐานที่เปรียบเสมือนรากฐานอันมั่นคง ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง คืออริยสัจสี่ ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค นี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบ และตรัสสอนเพื่อให้สัตว์โลกหลุดพ้นจากความทุกข์ นอกจากนี้ การทำความเข้าใจในไตรลักษณ์ อันได้แก่ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราไม่ยึดติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และไม่คงทนถาวร อีกทั้ง การฝึกฝนตนเองให้มีขันติ คือความอดทนอดกลั้น และวิริยะ คือความเพียรพยายาม ก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก พร้อมด้วยสติ คือความระลึกรู้ตัว และปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริง ที่จะช่วยให้เราเห็นทางออก และตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และท้ายที่สุด การบ่มเพาะเมตตาและกรุณา ย่อมนำมาซึ่งความสงบสุขในจิตใจ และความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน เรามาทำความเข้าใจในหลักธรรมแต่ละประการอย่างลึกซึ้งกันอีกครั้ง เริ่มต้นที่อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐนี้มีที่มาจากประสบการณ์การแสวงหาธรรมของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ทรงเห็นความทุกข์ยากของสรรพสัตว์ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ ประการที่หนึ่ง ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกายหรือใจเท่านั้น หากแต่รวมถึงสภาพการที่ไม่สมบูรณ์พร้อมของชีวิต การดำรงอยู่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ประการที่สองคือสมุทัย อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ นั่นคือตัณหา ความทะยานอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น ความยึดติดถือมั่น ที่เป็นเชื้อเพลิงหล่อเลี้ยงความทุกข์ให้คงอยู่ เมื่อมีเหตุย่อมมีผล เมื่อมีสมุทัยย่อมมีทุกข์ ประการที่สามคือนิโรธ คือความดับทุกข์ การดับตัณหา การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เมื่อเหตุดับ ผลก็ดับตาม เป็นภาวะแห่งความสงบเย็น สันติสุข ซึ่งบางครั้งเรียกได้ว่านิพพาน และประการสุดท้ายคือมรรค อันได้แก่หนทางสู่ความดับทุกข์ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปด อันได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ หนทางเหล่านี้คือแนวปฏิบัติที่นำพาชีวิตให้พ้นจากห้วงทุกข์ ส่วนไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือลักษณะสามัญของสรรพสิ่ง ที่ไม่ว่าสิ่งใดๆก็ล้วนต้องตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้ อนิจจัง หมายถึงความไม่เที่ยง ไม่คงทนถาวร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้แต่ร่างกายของเราเอง ก็เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ จากวัยเด็กสู่วัยหนุ่มสาว วัยกลางคน จนกระทั่งวัยชรา สังขารย่อมร่วงโรย ความสุขความทุกข์ที่เรารู้สึกก็ไม่เที่ยง มาแล้วก็ไป ทุกขัง หมายถึงความเป็นทุกข์ การที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไป ไม่คงสภาพเดิม จึงเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ เพราะเรามักจะไปยึดติด อยากให้สิ่งนั้นคงอยู่ตลอดไป เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไป หรือดับไป เราก็ย่อมเสียใจ อนัตตา หมายถึงความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นตัวเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เช่น เราอยากไม่เจ็บป่วย แต่ร่างกายก็อาจเจ็บป่วยได้ เราอยากไม่แก่ แต่สังขารก็ต้องแก่ชราไปตามกาลเวลา การเข้าใจไตรลักษณ์นี้ทำให้เราลดการยึดมั่นถือมั่นลงได้ ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เมื่อปล่อยวางได้
ความทุกข์ก็ย่อมลดน้อยลงไป และหลักธรรมอื่นๆ อย่างขันติ คือความอดทน ความอดทนต่อความเจ็บปวดทางกาย ความอดทนต่ออารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ความอดทนต่อคำตำหนิติเตียน ความอดทนต่อความยากลำบาก นี่คือพลังภายในที่ช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ วิริยะ คือความเพียรพยายาม ความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะเจอความล้มเหลวสักกี่ครั้ง ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไข ปรับปรุง และทำต่อไป สติ คือการระลึกรู้ตัว การอยู่กับปัจจุบันขณะ การรู้ว่ากำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอะไร สติเป็นเหมือนยามเฝ้าประตูใจ ไม่ให้กิเลสเข้ามารบกวนได้โดยง่าย และปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริง ความเข้าใจในเหตุผล ความสามารถในการแยกแยะถูกผิด ดีชั่ว ประโยชน์ไม่ประโยชน์ ปัญญาจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของปัญหา และหาทางแก้ไขได้อย่างชาญฉลาด หลักธรรมเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่ช่วยให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว แล้วเราจะนำหลักธรรมอันทรงคุณค่าเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทาย สิ่งแรกคือการฝึกฝน สติ ให้ตื่นรู้อยู่เสมอ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น แทนที่จะปล่อยใจให้จมดิ่งไปกับความวิตกกังวล หรือความกลัว ให้เราดึงสติกลับมา มองปัญหาอย่างที่เป็นจริง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก เพื่อสงบจิตใจที่ว้าวุ่นลงก่อน เมื่อจิตใจสงบลงแล้ว จึงค่อยใช้ปัญญา พิจารณาถึงสาเหตุของปัญหา หากเรากำลังเผชิญกับความล้มเหลวในการทำงาน แทนที่จะโทษตัวเอง หรือโทษสถานการณ์ ให้เราใช้ปัญญาใคร่ครวญว่า สาเหตุที่แท้จริงคืออะไร เราขาดความรู้ตรงไหน เราทำผิดพลาดตรงไหน เราควรจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร นี่คือการนำอริยสัจสี่มาปรับใช้ในการแก้ปัญหาชีวิต โดยการมองว่าความล้มเหลวคือทุกข์ สาเหตุคือสมุทัย การแก้ไขปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ คือหนทางสู่การดับทุกข์ และวิธีการแก้ไขคือมรรค นอกจากนี้ การทำความเข้าใจไตรลักษณ์จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้มาก เมื่อต้องเผชิญกับการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้กระทั่งตำแหน่งหน้าที่การงาน หากเราตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราก็จะไม่ทุกข์ระทมมากนัก เพราะเราเข้าใจว่านี่คือสัจธรรมของชีวิต มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เป็นธรรมดา เราอาจจะรู้สึกเสียใจ แต่ก็จะไม่จมดิ่งอยู่ในความทุกข์นั้นนานเกินไป เพราะรู้ว่าความเสียใจเองก็เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้เช่นกัน มันก็จะผ่านไป เราจึงควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป แต่ก็ไม่ใช่การไม่รัก ไม่ผูกพัน หากแต่เป็นการรักและผูกพันด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของสรรพสิ่ง รักด้วยใจที่เมตตา แต่ไม่ยึดติดด้วยความหลง และเมื่อเจอความยากลำบากที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างธุรกิจ หรือการฟื้นฟูสุขภาพ ขันติ และวิริยะจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ต้องมีความอดทนต่อความท้อแท้ ความเบื่อหน่าย ความเหนื่อยล้า และต้องมีความเพียรพยายามอย่างไม่ลดละ ตั้งใจทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะยังไม่เห็นผลในทันที เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน แม้จะยังไม่เห็นดอกผล ก็ต้องทำต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ย่อมเห็นผลแน่นอน การรักษาจิตใจให้เข้มแข็งด้วยขันติและวิริยะนี้ จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ โดยไม่ยอมแพ้เสียก่อน การนำเมตตาและกรุณามาใช้ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยคลายความตึงเครียดในชีวิต เมื่อเราเผชิญกับความขัดแย้งกับผู้อื่น แทนที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธ ให้เราพยายามมองด้วยใจเมตตา พยายามทำความเข้าใจในมุมมองของเขา บางทีความโกรธของเขาอาจจะเกิดจากความทุกข์บางอย่าง การฝึกแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน ขอให้ตนเองมีความสุข พ้นจากทุกข์ แล้วจึงแผ่เมตตาไปให้ผู้อื่น แม้กระทั่งศัตรูของเรา การกระทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ หากแต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันจิตใจของเรา ไม่ให้ถูกพิษแห่งความโกรธเข้ากัดกิน เมื่อจิตใจมีเมตตา ย่อมสงบเย็น เป็นสุข แล้วเราจะสามารถหาทางออกของปัญหาด้วยสติและปัญญาได้ง่ายขึ้น ความสงบสุขที่แท้จริง จึงไม่ได้อยู่ที่การไม่เจออุปสรรค
แต่อยู่ที่การที่เรามีเครื่องมือและหลักธรรมอันประเสริฐ ในการจัดการกับอุปสรรคเหล่านั้น ด้วยใจที่เข้มแข็งและสงบเย็น เพื่อให้เห็นภาพของการประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่านายมานะ
นายมานะเป็นพนักงานบริษัทที่ขยันขันแข็งและมีความสามารถ เขาทุ่มเททำงานมาหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง บริษัทได้ประกาศปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ และนายมานะก็เป็นหนึ่งในพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง ข่าวนี้สร้างความตกใจและเสียใจให้กับนายมานะเป็นอย่างมาก เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง สิ้นหวัง และไม่รู้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างไร ความทุกข์ระทมเข้าถาโถมจิตใจของเขาอย่างหนัก ในช่วงแรก นายมานะจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจและความโกรธ เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับเขา ทำไมเขาถึงถูกเลือก เขาทำงานหนักมาตลอดชีวิต แต่แล้วด้วยคำแนะนำจากเพื่อนสนิทที่ปฏิบัติธรรม นายมานะได้เริ่มหันมาพิจารณาถึงหลักธรรมคำสอน เขาเริ่มใช้สติ สังเกตความคิดและอารมณ์ของตนเอง เขายอมรับว่าความรู้สึกเสียใจ โกรธ และสิ้นหวังนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ได้พยายามปราบปราม แต่เพียงเฝ้าดูมันอย่างเป็นกลาง เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในจิตใจที่เกิดขึ้น อารมณ์เหล่านี้ก็เหมือนแขกที่มาเยี่ยมเยียน มาแล้วก็ไป เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ จากนั้นเขาก็เริ่มใช้ปัญญา ใคร่ครวญถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เขาแยกแยะว่าการถูกเลิกจ้างคือทุกข์ สาเหตุของทุกข์คือการที่บริษัทต้องปรับตัวตามสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ใช่เป็นเพราะเขาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และความยึดมั่นถือมั่นในตำแหน่งหน้าที่การงาน ในความมั่นคงที่คิดว่าจะอยู่ตลอดไป ก็เป็นสมุทัย อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง เขาตระหนักว่าการดับทุกข์ นิโรธ คือการยอมรับสถานการณ์ และการไม่ยึดติดในสิ่งที่เปลี่ยนไป และหนทางมรรค ที่จะก้าวผ่านไปได้ คือการหาสาเหตุที่แท้จริง และมองหาวิธีการใหม่ๆในชีวิต นายมานะเริ่มปรับเปลี่ยนความคิด แทนที่จะมองว่าการตกงานคือจุดจบ เขากลับมองว่ามันเป็นโอกาส โอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เคยอยากทำแต่ไม่มีเวลา เขาเริ่มฝึกฝน วิริยะ คือความเพียรพยายาม ในการค้นหาความรู้เพิ่มเติม เขาสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ด้านการตลาดดิจิทัล ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาสนใจมานาน เขาอ่านหนังสือหลายเล่ม ศึกษาข้อมูลตลาด และเริ่มสร้างเครือข่ายใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นี้เต็มไปด้วยความท้าทาย บางวันเขาก็รู้สึกท้อแท้ สงสัยในตัวเอง แต่เขาก็ใช้ขันติ คือความอดทนอดกลั้น ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ เขาน้อมรับทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการลองผิดลองถูก และเรียนรู้จากมัน เวลาผ่านไป ด้วยความภาคเพียรและอดทนอย่างไม่ลดละ นายมานะก็สามารถสร้างธุรกิจออนไลน์ของตนเองขึ้นมาได้สำเร็จ เป็นธุรกิจขนาดเล็กที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เขามีความสุขกับงานที่ได้ทำด้วยตนเอง และมีความภาคภูมิใจที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของตนเอง เรื่องราวของนายมานะแสดงให้เห็นว่า แม้อุปสรรคจะใหญ่หลวงเพียงใด หากเรามีหลักธรรมเป็นเครื่องนำทาง มีสติ มีปัญญา มีความอดทน และความเพียรพยายาม เราย่อมสามารถก้าวผ่านทุกวิกฤต และค้นพบหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงได้ ขอเล่าอีกเรื่องราวหนึ่ง เป็นเรื่องของหญิงสูงวัยท่านหนึ่ง คุณยายปราณี คุณยายปราณีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สงบสุขมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณยายล้มป่วยลงด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาไม่หาย ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน ความเจ็บปวดจากอาการป่วย ความไม่สะดวกสบายในการใช้ชีวิต ความกังวลใจว่าจะต้องจากโลกนี้ไปในไม่ช้า ทำให้คุณยายปราณีต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานทั้งทางกายและใจอย่างแสนสาหัส ในช่วงแรกของการเจ็บป่วย คุณยายปราณีรู้สึกโกรธ โกรธโชคชะตาที่เล่นตลกกับชีวิตของท่าน โกรธร่างกายที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ท่านรู้สึกสิ้นหวังและไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ด้วยความเป็นผู้ใฝ่ธรรมมาตั้งแต่หนุ่มสาว คุณยายปราณีจึงพยายามตั้งสติ และทบทวนหลักธรรมที่เคยร่ำเรียนมา ท่านระลึกถึงอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ของร่างกายและสรรพสิ่ง ร่างกายนี้ไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เป็นทุกข์เพราะต้องทนอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้ และไม่ใช่ของเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ เมื่อยอมรับความจริงข้อนี้ได้ จิตใจของท่านก็เริ่มสงบลง คุณยายปราณีฝึกขันติ คือความอดทนต่อความเจ็บปวด
แม้จะทรมานเพียงใด ท่านก็พยายามภาวนา กำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปกับความทุกข์ ท่านยอมรับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วยใจที่สงบ ไม่ได้หมายความว่าความเจ็บปวดหายไป แต่ใจของท่านไม่ได้ทุกข์ทรมานไปกับมันมากเท่าเดิม ท่านใช้สติอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่หวนคิดถึงอดีตที่เคยแข็งแรง และไม่กังวลกับอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่านเพียงแค่รับรู้ความรู้สึกของร่างกายในแต่ละขณะ และปล่อยวาง นอกจากนี้ คุณยายปราณียังฝึกเมตตาและกรุณา ท่านพยายามแผ่เมตตาให้กับตนเอง ขอให้พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความเจ็บปวด และแผ่เมตตาไปยังแพทย์ พยาบาล และผู้ดูแลทุกท่าน ที่คอยให้ความช่วยเหลือท่านด้วยความเอาใจใส่ ท่านยังแผ่เมตตาไปยังผู้ป่วยคนอื่นๆ ที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันขอให้พวกเขาทุกคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือหากไม่หาย ก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถเผชิญกับความเจ็บปวดได้ด้วยความสงบ การฝึกจิตเช่นนี้ ทำให้จิตใจของคุณยายปราณีเบิกบานขึ้น แม้ร่างกายจะยังคงเจ็บปวด แต่จิตใจของท่านกลับสงบ เยือกเย็น และเต็มไปด้วยความเมตตา คุณยายปราณีใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตในโรงพยาบาล เป็นโอกาสในการฝึกฝนและทำความดีท่านเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า แม้ในห้วงเวลาแห่งความทุกข์ยากที่สุด เราก็ยังสามารถใช้หลักธรรมเป็นเครื่องนำทาง เพื่อให้ชีวิตยังคงงดงาม และเปี่ยมด้วยความสงบสุขได้ จวบจนวาระสุดท้าย จากเรื่องราวและหลักธรรมที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ เราจะเห็นได้ว่า อุปสรรคและความท้าทายในชีวิตนั้น เป็นสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการไม่เจออุปสรรค คือการที่เรามีเครื่องมือและแนวทางในการรับมือกับมัน ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและสงบเย็น หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อการท่องจำ หากแต่มีไว้เพื่อการนำมาปฏิบัติ และประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพื่อให้เราสามารถก้าวผ่านพ้นทุกปัญหาได้อย่างมีสติและปัญญา ขอให้เราเริ่มต้นจากการฝึกฝนตนเองอย่างง่ายๆในแต่ละวัน ด้วยการมีสติในทุกการกระทำ การพูด การคิด ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย รู้สึกถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ การฝึกสติอยู่เสมอ จะทำให้เราเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่หลงไปกับความคิดและอารมณ์ที่เข้ามารบกวนได้ง่ายๆ จากนั้นเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ความรู้สึกในทันที ให้เราหยุด หายใจลึกๆ และพิจารณาปัญหานั้นด้วยปัญญา โดยใช้หลักอริยสัจสี่ แยกแยะให้เห็นว่า อะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ และมีหนทางใดบ้างที่จะดับทุกข์นั้นได้ และค่อยๆ ลงมือแก้ไขด้วยความเพียรพยายาม วิริยะ และความอดทน ขันติ จงเตือนตนเองอยู่เสมอว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ การยอมรับความจริงข้อนี้ได้ จะช่วยให้เราลดความยึดมั่นถือมั่นลง และปล่อยวางสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เมื่อใจไม่ยึดมั่น ความทุกข์ก็ไม่สามารถเกาะเกี่ยวเราได้นาน และสุดท้าย จงฝึกฝนการบ่มเพาะเมตตาและกรุณาให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เริ่มจากเมตตาต่อตนเอง อวยพรให้ตนเองมีความสุข พ้นจากทุกข์ แล้วจึงแผ่ขยายความเมตตานั้นไปสู่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งคนที่เราไม่ชอบ การมีเมตตาจะช่วยให้จิตใจของเราอ่อนโยน สงบเย็น และมองโลกในแง่ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนและประสบการณ์ จงใช้หลักธรรมคำสอนเหล่านี้ เป็นเสมือนแผนที่และเข็มทิศนำทาง ให้เราสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความเข้มแข็งทางใจ เพื่อให้เราได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินชีวิต ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม และมีความสุขในชีวิตที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความสงบตลอดไป สาธุ